สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วสำหรับคลิปนี้ Check In with Alexaa จะพาเพื่อนๆ ไปเช็คอินกันที่โรงแรม Mercure ทานบุฟเฟ่กันหนำๆแล้วต่อด้วย Afternoon Tea มีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างตาม Check In with Alexaa มาเลยครับ แล้วสำหรับครั้งนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินกันที่โรงแรม Mercure Bangkok Makkasan นะครับ ใครมาไม่ถูกตามแผนที่นี้ได้เลยครับ เมื่อมาถึงแล้วก็มากันที่ชั้น 8 เลย แล้วสำหรับบุฟเฟ่ที่เราจะทานกันในครั้งนี้เป็น lunch menu นะครับ เป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษที่มาพร้อมกับ Afternoon Tea ซึ่งโปรนี้จะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ในราคาต่อ 1 ท่านอยู่ที่ 499 บาทสำหรับ1 voucher ครับ และนี่คือร้านที่เราจะทานกันในวันนี้ The Station All Day Dining บรรยากาศก็จะมองเห็น Airport Rail Link และเห็นรถไฟวิ่งไปวิ่งมาสลับกันครับ มาชมบรรยากาศภายในกันครับ แล้วนี่คือโซนบุฟเฟ่ที่เราสามารถที่จะมาตักได้นะครับ เป็นโซนสลัดนะครับ หรือถ้าอยากจะรับเมนูที่เชฟเตรียมไว้ก็รับไปได้เลยครับ รายการนี้คือซีซ่ากุ้ง เนื้อกุ้งตัวใหญ่เด้งดีเลยนะ ท่านใดชอบอาหารทะเลนะครับ ต้องทางนี้เลยเป็น seafood on ice ครับ มีกุ้งปลาหมึก หอยแมงภู่นะครับ เราหยิบทุกรายการเลยครับ รายการนี้เป็นสลัดมันนะครับ ส่วนรายการนี้เนื้อกุ้งเด้งดีครับ เลยหยิบมา 3 เลย ส่วนรายการอื่นๆ ออเดอร์จากเมนูทางนี้ได้เลย ขอลองทานแคลิฟอร์เนียโรลดูครับ ต่อกันมาเลยกับเนื้อแซลมอน แล้วตามด้วยหมี่กรอบชาววัง เมนูนี้ถือว่าถูกใจเลยครับ บีบมะนาวเติมรสชาติเปรี้ยวเข้าไปหน่อย อร่อยเลย อีกหนึ่งรายการที่ทานเพลินๆครับ ไก่ทอดกับซอสฮอลแลนเดส ท่านใดชอบทานสปาเกตตี้นะครับ ต้องรายการนี้เลย สปาเกตตี้กุ้งเนยกระเทียม หากชอบทานปลาแนะนำรายการนี้เลยครับ ปลานึ่งมะนาว ใครชอบทานซุปแนะนำรายการนี้ ซุปหน่อไม้ฝรั่ง สายมัสมั่นมีนะครับ รายการนี้มัสมั่นไก่ รสชาติเผ็ดเด็ดเลย รสชาติจัดจ้าน เผ็ดใช้ได้เลยครับ หรือถ้าอยากทานซีฟู้ดก็ไปที่ station ซีฟู้ดได้เลยนะครับ ส่วนเราอยากทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลยลองก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับ จบของคาวก็ต้องต่อกันด้วยของหวาน ขอลองเบอร์รี่ชีสเค้กครับ และตามมาด้วยชูครีม อยากทานอะไรเย็นๆด้วยครับ เลยทานไอศครีมสตรอเบอรี่ มีท็อปปิ้งอัลมอนด์กับสตรอเบอรี่มาด้วยครับ สำหรับมื้อนี้จะอิ่มดีไหมนะ เพราะว่าเรามี Afternoon Tea กันต่อครับ ไปต่อกันเลยที่ชั้น 10 เดินเล่นเดินย่อยดูวิวกันไป เพราะเราจะสนุกกับการทาน Afternoon Tea กันต่อในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงครับ และเมื่อถึงเวลาบ่าย 2 ก็ต่อกันเลย Afternoon Tea ครับ ที่ห้องนี้เลย แอร์เย็นสบาย แล้วมาเลือกดูชากัน เราเลือกเป็นมิ้นท์กับสตรอเบอรี่มาทานกันเลยครับ พร้อมทานคู่กับเบเกอรี่นะครับ เลือกตามอัธยาศัยเลย มาถึง 3 ชั้นเลยนะ ลองเลือกทานดูนะครับ รายการนี้ก็อร่อยนะครับ ทานคู่กับชาร้อนๆและนั่งดูวิว ให้ยามบ่ายในช่วงเวลานี้ได้ผ่อนคลายกันครับ แล้วเราสามารถนั่ง enjoy กันได้ยาวๆจนถึง 4 โมงเลยนะครับ และนี่แหละครับ voucher ราคาดีๆ ที่อยากให้ทุกคนได้มาลองไม่ควรพลาด เพราะว่ามีทั้งบุฟเฟ่ต์รวมไปถึง Afternoon Tea ให้เราได้อิ่มเอมและก็อิ่มพุงกันไปเลยครับ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ